ผมชื่อรพินทร์ไพรวัน อดีตผมคือ ร้อยตำรวจเอกประจำหน่วยตระเวนชายแดนกองพลเสือดำ ผมเคยเป็นนักเรียนนายทหารจากเยอรมนี1 ปี ที่แซนเฮิร์สที่อังกฤษ3 ปี และ2 ปีในเวสต์พอยต์ที่อเมริกา ปัจจุบันผมลาออกจากราชการ ใช้ชีวิตเป็นพรานป่า ล่าสัตว์ หาหน่อไม้ แดกกล้วยในป่า ตลอดจนหาหนอนที่อยู่ในขอนไม้ผุๆ ผมใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบชาวป่า มีชีวิตเพื่อผจญภัยในป่าไปวันๆ ธรรมชาติอันบริสุทธิ์นี่แหละ ที่ทำให้โลกนี้ยังน่าอยู่สำหรับผม
ก็วันนี้ก็มีภารกิจได้ รับประสานจากชาวสวนนะให้มาช่วย หมาตกไปในบ่อน้ำล้างครับ ลึกประมาณ10 เมตร ตกลงไปนานมากครับจนมันคลอดลูกเนาะหมาแม่ลูกอ่อนตกลงไปข้างล่างจนไปคลอดลูกในบ่อ สภาพหิวโซนะครับก็ต้องวางแผนกันช่วยการเข้าออกการชักลอกลิง
กัดแท้อยู่หันบ่แล้ว
ก็ต้องใช้คนโรยตัวลงไป เพราะในพื้นที่บ่อมันลึกอากาศน้อยจึงต้องนำถังออกซิเจนออกไปครับก็ประสานทีมงาน ชีพด้วยครับ เราจะใช้การชักลอกเอาหมาขึ้นมาก่อน แล้วก็ คนตามขึ้นมาทีหลังโดยใช้วินจากรถ ของปภ.ครับ ก็คนนี้น้ำหนักเยอะนะถังแบบ ถังออกซิเจนก็20 กิโลแล้วนะครับ คนนี้หนักกว่าถังนี้ครับเนี่ยตอนนี้กำลัง ชักเอาน้องหมาขึ้นมาก่อนในเข่งนะครับ ผมก็ควบคุมเชือกนะครับ น้องหมานี้ คลอดลูก3 ตัวครับ แต่ว่าตอนเย็นตายไปแล้วตัวหนึ่งได้รับการบาดช้ำไม่ได้กินอาหารนะ นมแม่ ก่อนช่วยก็ทิ้งไส้กรอกลงไปให้อยู่ ขึ้นมาแล้วครับ ต่อไปก็เอาคนขึ้นนะครับนี่ต้องใช้วินทั้งวินรถทั้ง
ดึงแล้วขึ้นเลย
ต้องเดินเพราะบนบ่อแคบครับแล้วก็มีน้ำหนัก พื้นที่ครับแคบ ใช้การโรยตัวลงไปครับ โดยใช้ชุด safety ลิงนะครับ
ขึ้นเลย
ทีมงานของเราก็ทำงานรุ่งเรืองปลอดภัยนะครับทั้ง
เดี๋ยว
safety ทั้งคนทั้งหมาก็ก่อนลงก็ต้องประเมินบ่อว่าดินจะพังไหมอะไรไหมครับนี่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ก็ นี่ครับสภาพ ก็ดูแลกันไปนะครับเดี๋ยวเขาก็ คนเอาไปรับอยู่ครับเลี้ยงต่อไป ดีครับเพื่อนๆ